สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผมก็จะเล่นตามที่คอมเมนต์ขอนะครับ เขาขอให้ผมเล่นกับ เจ้าผีหุ่นไล่กาในด่านคฤหาสน์นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้าเล่นแบบปกติฮาโลวีนนี่ก็คงจะน่าเบื่อเนาะหรือแบบฮาโลวีนแต่ว่า ผมจะขยับความยากมานิดหน่อยละกัน เป็นระดับยากโอนะ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยครับ คือที่ผมยังไม่กล้าเล่นฝันร้ายด่านนี้ก็เพราะว่า ผมยังไม่แน่ใจนะครับ คือเรดาร์มันใช้งานไม่ได้ก็อาจจะยาก ถึงมันจะมีเก้าอี้ก็ตาม แต่ว่าระดับยากนี่ เอาระดับนี้ให้ชำนาญก่อนดีกว่า เอาตรงนี้ให้ชำนาญก่อน ค่อยไปฝึกระดับที่สูงขึ้น เปิดมาเจอเลยครับสุดพลอยเจ้าหุ่นไล่กา บุ้งกาบุ้งกาบุ้งกา <laughs> ผมสงสัยนะว่าในวันฮาโลวีนคือเราเอาไฟมาเผามันได้นะ เฮ้ยมาทางนี้ดิเจ้าหุ่น จะไปไหน คือมันท่าเดินตลกมากเลยนะครับ ควรจะตลกหรือสงสารมันดีล่ะเนี่ย มันขึ้นชั้นบนนะครับ ผมยังไม่กล้าเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปปุ๊บ เราอาจจะเจออะไรที่ไม่คาดคิดก็ได้นะครับ อย่างหุ่นไล่กาสุดเพลย แล้วก็โดนตบตายแบบนี้ไม่แฮปปี้เลย และบรรยากาศด่านนี้มันช่างแบบฟึบผีน่าจะเร็วกว่าเรานิดนึงนะผมว่า ผมจะไม่ดูอาย โอเคครับ ผมก็น่าจะรีบไปตั้งนานแล้วเนอะ ขึ้นรันแล้วก็แค่กดวิ่งนะครับ ความไม่กล้าใช้นี่มันช่างแบบ มีเรดาร์ก็ยังกลัวนะ สงสัยระยะมันจำกัดเกินไป นี่ครับมือยาวยังใช้ได้นะ ฟึบ ดีนะมันมาพอดีด้วย โว้วฟึบ ผมไปเอากุญแจก่อนละกันนะ มันมาหรือยัง เฮ้ย ดีนะครับที่กะจังหวะทันไม่งั้นหัวใจวาย มันก็ดุซะด้วยสิแหม ที่โหมดยากเรามาคลั่งเจ้านี่ ไปดีกว่าครับทางที่ดีคือ เราหนีดีกว่า ไม่น่ามาเลย <laughs> แบบนี้ ไม่น่ามาขโมยแต่แรกนะสิ ก็กระจกบานใหญ่นะครับผมเพิ่งสังเกตผมนึกว่าเป็นแบบ มันไม่ใช่กระจกสะท้อนนะ มันคือหน้าต่างบ้าน ซึ่งมันใหญ่มากๆ อันนี้ไงบ้านคฤหาสน์ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม หาไม่แล้ววิชามือยาวเราก็คงใช้ไม่ได้สิท่า เพราะว่ามันไกลเกินไป เกินเอื้อมเลยล่ะครับ เอ้า ข้าไปเรียนมาจากที่ไหนล่ะเนี่ย มันช่างยาวไปจริงๆนะ คือยาวมากๆเลย นี่เราไปเรียนมาจากที่ไหน ผมไม่ได้ตั้งใจนั่งนะ เว้ย ผมตามจริงผมก็วนรอบเสาวิ่งได้นี่นาวิ่งเหลืออยู่ตั้งนาน โอ้ยไม่น่าเลย จะไปไหนก็ไปเลยเจ้านี่ 3 2 1นะครับไป โอ้ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับที่ยังปลอดภัย แต่ว่าผมทำไม่สำเร็จ ดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะกลับมาอีกทีตอนที่ผม ได้กุญแจแล้วนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสกิปนะครับ และแล้วเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยได้มาสักทีกุญแจดอกนี้ ผมรีบไปตรงประตูทางออกเลยดีกว่า ไม่อย่าโลภอย่าโลภรีบไปดีกว่า ประตูทางออกตรงนี้นะครับคือผมก็จะ รอสวนกับเจ้าหุ่น ไล่กาแน่นอนครับแต่ว่ารอมันกลับมาก่อนดีกว่า แล้วรอให้มันขึ้นชั้นบน เข้าแล้วครับอ่ะมีถุงหนึ่งนะ มีอยู่ถุงหนึ่งคือผมรอวิ่งก่อนดีกว่า ไปครับรอมันเดินตรงไปด้านหน้าเราก่อน ผมไม่จำเป็นต้องเก็บรูปภาพให้ครบก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น มันค่อนข้างไกลครับผมไม่เดินดีกว่า แค่3 ก้าวเราพลาดเราก็อาจจะตายได้ตายได้แบบ เริ่มใหม่เลยนะครับได้ ตั้ง19ถุงคือมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เสียงก็ชัดเหลือเกินเจ้าหุ่นไล่กาบ้านี่ ไม่มีคบเพลิงเฉยๆหรอก โอเคครับผมได้รูปภาพนี่มาแล้ว ผมได้21ถุงแล้วนะ คือมันก็ต้องรอต่อไปนะครับแหม ต้องใจเย็นๆจริงๆนะเพราะว่าเจ้าหุ่นไล่กานี่มันรู้สึกความรู้สึกมันคือมันไม่เหมือนแบนชีเลย หรือเป็นเพราะว่าผมค่อนข้างกลัวมัน โอเคครับ เอาขึ้นวิ่งทำไมเล่าเพื่อน นะครับชิ่งไปเลยชิ่งไปเลย ผมเดาไม่ ผิดเป็นแน่แท้ว่าเราจะหยุดวิ่งตรงนี้ ผมก็แค่นั่งชิวนะครับ ชีวิตดีๆนั่งชิวต่อไปนะครับดังนั้นเราก็จะนั่งชิวแห่ คือกว่าผมจะทำตรงดร.บัตได้ใช้เวลานานมากๆเลยละครับอย่าไปมือบอลโดนปุ่มตรงลุกนะอย่าไปโดนนะ ว่าแล้วครับมันต้องขึ้นมา แต่มาเท่านี้ ก็ดีแล้วล่ะครับ เรายังไปทันอยู่นะ อุ้ยตรงนี้มาทีไรขนลุกทุกทีครับไม่ต้องห่วงเลยตรงกระสือนี่แบบน่ากลัวนะ ได้ยินเสียงเหมือนหุ่นไล่กานะครับเมื่อกี้ เป็นอย่างที่คิดไว้ว่าเลื่อยต้องอยู่ตรงนี้ ช่างเป็นกรรมเสียนี่กระไร มันคงจะเป็นกรรมของผมละสิท่า เฮ้ย มาได้นะเจ้านี่ แล้วก็ปั้วเอาสักเลยเจ้าชาลีนี่ปั้วสักทีหนึ่งเลย เราต้อง ลื้อดีกว่าครับลิ้นชักเผื่อมีอะไร แต่ลิ้นชักเคยมีอะไรให้ได้เหรอนั่นสิ ลิ้นชักนอกจากตัวเลขกับ เอกสารบางอย่างก็ไม่มีอะไรนะครับ มีอะไรไหมผมต้องดูก่อนนะ ถ้าเราพลาดไปปุ๊บเราตายได้เลยนะฮัลโหลเจ้าผี มานี่สิมานี่สิมานี่สิ เจ้าหุ่นไล่กามานี่เร็วมานี่เร็วกุ๊ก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 อย่าไปเรียกแบบไก่ เรียกมันไม่ใช่ไก่นะมันคือหุ่นไล่กาต้องเรียกกากามาไล่กาเร็ว กากาให้ ได้เลยแบบนี้ ผมจะไม่ใช้ดวงสุดท้ายแล้วกันนะ เอา ไปครับไปนั่งตรงเก้าอี้ก่อนก็ได้นี่นาด้วยความเร็วของเราเราไปไวกว่ามัน ปึ๊บเรียบร้อยครับแล้วก็รอวิ่ง cooldown เสร็จนะครับดังนั้น เราจะกลับมาอีกทีตอนที่วิ่ง cooldown เสร็จเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับแฮ่ มันก็ยังคงขึ้นมาเช่นเดิม แต่ว่าผมไม่กล้าลงไปถ้าลงไปปุ๊บด้วยความเร็วเท้าของเรา ย่อมสู้ความเร็วเท้าของเจ้าหุ่นฟางนี่ไม่ได้อย่างแน่นอน แห่ และแล้วเวลา17วิสุดท้ายก็ได้นับถอยหลัง ดูซิว่า ผมจะ ไปได้หรือไม่ เพราะว่ามันจะมีห้องตรงเลื่อยนะครับตรงสวนตรงนั้นเราเอาเลื่อยประตูเข้าไปปุ๊บ เราก็ไปเก็บถุงสุดท้ายแล้วเราก็ชนะได้แล้ว แฮ่ผมก็ยังกลัวอยู่นะ คือผมรอมันมามากเลยว้าวตรงนี้ที่ไหนเนี่ยคงจะเป็นตรงสวนแล้วสิท่าโอเคครับ มันมาแล้วคนที่เรารอคอย ชิงสิครับรออะไร วิ่งวิ่งไปเลยไม่กลับมาแล้วจ้าอย่าไปติดซอกนะ โอเคครับแล้วเราก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็ออกได้แล้วนะครับในที่สุดและแล้วมันก็มี โห คลังแสงของเราโห มีอายด้วยขนาดผมใช้ไปแค่2ดวงนะยังเล่นด่านนี้ได้แหม ในฝันร้ายเขาไม่มีให้นะครับคือแทบไม่มีเลยหรือไม่มีเกิดด้วยซ้ำเจ้าสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลก ดวงตารูปหัวกะโหลกนี้จะไม่โผล่มานะครับ หรือแทบไม่โผล่เลยในฝันร้าย ดังนั้นใช้เสียงเอาล้วนๆครับการฟังเสียงสำคัญนะเย่ผ่านครับ ฮู้ฮู้ มันเป็นเขาอย่างไม่ต้องสงสัย เนื้อเรื่องก็เหมือนเดิมครับ โอ้โหโห เอาไม่มีที่สรุปได้ไงล่ะเนี้ย แหมสงสัยเกมก็คงจะแบบมีปัญหานิดนึงอีกครั้งนะครับ เอาผมไม่ได้เงินด้วย <laughs> สงสัยมันจะบั๊กนะครับตรงนี้ โอเคครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ดูเจ้าโครงกระดูกนี่แบบมันจะแห่เลยเจ้าหัวกระดูก หัวกะโหลกอันนี้ ใช่แห่มันพร้อมจะแห่เราได้ทุกเมื่อ แต่มันคงไม่มีอะไรหรอกครับ นอกจากผมแห่เองมากกว่า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย่ หัวกะโหลกแห่อีกรอบ เย่